ท่านผู้ชม วันนี้ก็พบกับผมช่องเกมสายยกนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น ผมเพิ่งเคยอัดคลิปเป็นครั้งแรกนะครับ เพิ่งเคยอัดคลิปเกมครั้งแรก เราก็จะมาเล่นโหมด จัดอันดับโดดร่มกันนะ แรงผมก็จะกากๆหน่อยนะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ผมขออภัยด้วยนะ เสียงพัดลมหรือเสียงต่างๆนะ มาเราก็จะไปกันเลย ผมก็ไม่ค่อยเติมมากเท่าไหร่นะ เติมนิดเดียวนะ อืม ไม่รู้นะว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่นะ ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ผมก็จะเล่นให้ดีที่สุดนะ อืม ช้าจังเลย ก็แหลกๆหน่อยนะครับ เวลาผมอัดคลิปมันชอบแหลกอ่ะครับทุกคน ไม่รู้นะว่าเครื่องมันเป็นอะไร ทุกคนได้ปืนใหม่ยัง เอ็ม พี ห้า มานะ โอ้ย ก็ขออภัยด้วยนะที่มีเสียงรบกวนนะครับ ผมก็เล่นกากๆหน่อยนะครับ ก็ไม่ ถ้าผมตายก่อน ถ้าผมตาย เร็วก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ คลิปนี้ผมน่าจะได้เล่นแค่ตาเดียวนะครับ คลิปหน้า คลิปหน้าค่อยเล่นเยอะนะ คลิปหน้าถ้ามี ลงเลย ลง ลงเดือดๆเลย โอ้ยแหลกจังเลยอ่ะ แหลกมากเลยนะครับทุกคน น่าจะมี สองสามคนมั่งลงกับพวกลงกับผมนี่ ผมก็เล่นกากๆหน่อยนะ เอ้า แป๊บเดียวมีคนโดนฆ่าแล้ว โอ้ยแหลกจัดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขออภัยด้วยนะครับ มันแหลก แหลกจริงอะครับทุกคน เป็นอะไรวะโหล เอาปืนนี้มาเล่นก่อนแล้วกัน ผมเล่นปืนนี้ไม่เป็นนะทุกคน ผมเอาตัวแพนกินมา โอ้ยแหลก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 พี่น้องครับแหลกแห้งครับพี่น้อง โอ้ย ผมขออนุญาตเปลี่ยนเน็ตก่อนนะ ปิงมันจะขึ้นแล้วนะทุกคน โอเค เปลี่ยนเน็ตแล้วทุกคน ใครมาดูใหม่ก็ลืมกดแชร์กด ซับสไครบ์ นะ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ โอเค แพนกินให้ไอวอลแล้ว จะเล่นชนะไหมเนาะตานี้ทุกคน ผมก็จะฟาร์มหาของก่อนแล้วก็ค่อยไปบวกอะครับ อ๋อ ได้สเปซละ แหลกมากเลยครับทุกคน แหลกจัดเลย แหลกจังวะพี่น้องเอ้ย แหลกคักรักแน่จังวะ อืม เอาปากกาอะไรนะ เอา เอาปืนนี้แล้วกัน ผมเพิ่งอัดคลิป เกม Free Fire ครั้งแรกนะ เอาคนมันไม่มีนะครับทุกคน โอ้ยละเนาะคนบ้านเฮา มาแลกแท้เนาะแลกคักแลกแน่หลาย โอ้ย ทุกคนได้ยินเสียงผมไหม ได้ยินชัดไหม ผมไม่รู้นะว่าจะได้ยินชัดไหม ตอนนี้ผมเปิดพัดลม ร้อนจริงครับผม โคตรร้อนนะครับทุกคน เอาปืนนี้แล้วกัน ออกออกออก เคลียร์ของก่อน เคลียร์ของก่อน เอาเลยออกดี โอ้ย เอายาออกแล้วกันกล่องหนึ่ง ทุกคนได้ เอ็ม พี ห้า ยัง ผม ผมจบได้ ผมนึกว่า มันจะโหด สุดท้าย ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ มันเข้านัดละ คือคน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  แหลกจังวะทุกคน แหลกจริงแหลกจริง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว สาธุขอไม่ให้แหลก เออเออเออ อ๋ออย่าแหลกดิครับ แหลกจัดเลยวะทุกคน ปิงขึ้นหนึ่งร้อยกว่า ผมเปลี่ยนเน็ตดีวะ ต้องเปลี่ยนแล้ววะทุกคน ไม่ได้ละ ใส่เดียวซะเนาะพี่น้อง หาแต่กับเน็ตอะไร ผมว่าผมเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่นะ แหลกจริง แหลกจัดๆเลยครับทุกคน เริ่มกลับมาแล้วเริ่มกลับมาแล้ว โอ้ย อ้าว คนคนคน เจอคนเจอคน โอ้ย ข้อความอะไรเข้าวะ เจอคนทุกคน ผม ผมไปบวกเลยแล้วกันนะ ถ้าผมตายไม่เป็นไรหรอกนะครับทุกคน เออเออเออ เอาน้อยหนาไปกิน โดนไหม ไม่โดนว่ะ โอ้ย อย่าเพิ่งแหลกดี เอ๊ะ โอ้ย ตาย พี่น้อง พี่น้องผมตายพี่น้อง มันแหลกยัง โอ้ย ขอโทษด้วยนะครับทุกคน โอ้ย โอ้ย ไม่บวกเลยอ่ะ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ แหลกมากเลยนะครับทุกคน ก็ ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ ผมเพิ่งเคยลง Free Fire นะทุกคน ก็ขออภัยด้วยนะ ขออภัยด้วยนะทุกคนนะ บาย ก็ขอให้ มาดูผมเยอะๆหน่อยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ